วัดพุทธาธิวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา
สร้างด้วยศิลปกรรมแบบศรีวิชัยแบบประยุกต์ อยู่บนเนินเขาเมืองเบตง เป็นวัดที่มีความสวยงามมาก
โดยวัดพุทธาธิวาสสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ในวโรกาสพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา และมีพระพุทธรูปทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มัสยิดตะลุมาเนาะหรือมัสยิดอัลวาดิฮุเซนตั้งอยู่หมู่หนึ่งบ้านตะลุมาเนาะตำบลลูโบสาโวอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
มัสยิดแห่งนี้สร้างด้วยเครื่องไม้ดั้งเดิมที่มีความงดงามและเก่าแก่ภายในยังเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน
ซึ่งเขียนด้วยลายมือของวันฮุเซนอัสซานาวีอิหมัมคนแรกของมัสยิด
และยังเป็นมัสยิดที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างไทย มาลายูและจีน
จึงเห็นได้ว่าทุกศาสนาทุกความแตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยสังคมพหุวัฒนธรรมที่ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา
เพราะเราคือคนไทย We are Thai.